ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสี ด้วยแล้วก็มีการแปลงหน้าด้วยนะคะ สีนี้คือสีขาวมุก ม่วงชมพูนะคะ มุกม่วงชมพูเหลือบข้างเขียวนิดหน่อยนะคะ คันนี้แปลงหน้าเป็น อีซูซุ 2020 นะคะ หน้าเดิมของเขาจะเป็น หน้า MU-X นะคะ คันนี้หน้ากระจังเรามีการพ่นสีซูมใกล้ๆให้หน่อยนะคะ หน้ากระจังพ่นสีดำมุกน้ำเงินเหลือบม่วงนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามลงตัวโฉบเฉี่ยวนะคะ สมอะไรนะ สม อะไรนะ สมอะไรนะ สมทรงสมทรง สมรุ่น สม อะไรนะ นึกไม่ออกเลยคันนี้ คันนี้ มุกชมพูเขาจะโดดเด่นนะคะ ช่วยซูมใกล้ๆให้หน่อยได้ไหมคะ ซูมเห็นมุกชมพูนะคะ มุกชมพูมุกม่วงนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มุกม่วงเขาจะออกประกายแววมาวาวเวลาเจอแสงเขาเงางามมากนะคะ ซูมไม่เห็นชัดๆเลย เงางามเหมือนเดิมค่ะ จะทำสีไหนก็เงางามเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไงแล้วถ้ามีลูกค้าสนใจในเรื่องของเฉดสี เรามีตัวอย่างเฉดสีมาก จะบอกว่ามากกว่า100สีเลยก็ว่าได้นะมากกว่า100ตัวอย่างนะคะ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ ติดต่อมาที่ลุงตะวันโดยตรงเลยนะคะ ลุงตะวันเป็นเจ้าของอู่เองนะคะ ก็เบอร์โทรอยู่ที่ 0853144753 ถ้าเกิดว่าโทรมาแล้วไม่รับสายกัน อย่าเพิ่งงอนกันนะคะ เพราะว่าลุงตะวันจะวางโทรศัพท์ไว้เวลาที่โต๊ะทำงานนะคะ ติดสติกเกอร์ให้สวยงามมากนะคะ
ราคาการทำสีค่ะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 33,000 นะคะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมอาจจะมีถ้าเกิดว่าลูกค้ามี บุกมานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาเรื่องของราคาตรงนี้เราจะต้องมาติดคุยรายละเอียดหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยงามเหมือนเดิมค่ะ ติดสติกเกอร์ให้หล่อๆ เวลาติดสติกเกอร์ให้แล้วนะคะ จะขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้า VIP ทันทีนะคะ เงางามเวลาเขาเจอแสงแดด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยนะคะ สวย อันนี้เขาอยู่ในมุมร่ม ตอนนี้ตอนที่รีวิวนี่ช่วงเวลา 4 โมงเย็นนะคะ สวยเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังไงแล้วก็เห็นไหมนะคะ เวลาเขาเจอ แสงแดด เขานี่มีประกายมุกชมพูม่วงนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามเหมือนเดิม ก็ยังไงแล้วก็ขอฝากเรื่องของการติดตามให้กำลังใจในการออกแบบเฉดสีตัวอย่าง แล้วก็ออกแบบงานให้กับลูกค้าทุกๆลำทุกๆท่านที่เข้ามาใช้บริการของอู่ด้วยนะคะ
อธิบายค่าส่วนต่างที่เคลมประกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ในเรื่องของส่วนต่างนะคะ อู่เสนอราคาตั้งต้นอยู่ที่ 33,000 สมมุติว่ามีการเคลมคู่กับงานประกันภัย ประกันอนุมัติมาเท่าไหร่ยกตัวอย่างก็ได้นะคะ ถ้าประกันภัยอนุมัติมา 20,000 ก็จ่ายส่วนต่าง 13,000 อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ส่วนต่างจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับทางประกันภัยอนุมัติให้นะคะ เพราะว่าแต่ละบริษัทอนุมัติไม่เท่ากันค่ะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบ การรีวิวสีขาวมุกม่วงชมพูเหลือบข้างเขียวนิดหน่อยเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ